ข้อสี่นะคะ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม A และ C ขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศา และ สามสิบ องศาตามลำดับ ด้าน เอ บี ยาว หก เซนติเมตร จงหาความยาวของด้าน บี ซี และ ซี เอ นะคะ จากข้อนี้วิธีขั้นแรกในการทำก็เหมือนกับข้อที่ผ่านๆมาคือวาดรูปนะคะเขาบอกเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มุม เอ ซี ขนาด หนึ่งร้อยสิบ และ สามสิบ นะเราก็วาดมา หนึ่งร้อยสิบ คือมุมป้านนะคะ มุมจะต้องใหญ่ก็คืออย่างนี้ หนึ่งร้อยสิบ และ สามสิบ ตามลำดับ สามสิบ องศา ดังนั้น ด้าน B มุม B จะต้องเท่าไหร่ มุมจะต้องเป็นเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราทราบว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นด้าน B จึงต้องเป็นเออมุม B จึงต้องเป็น สี่สิบ องศานะคะ แล้วเมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็หาต่อ นะคะ อ่านต่อเขากำหนดอีกว่าด้าน เอ บี ยาว หก เซนติเมตร เอ บี ยาว หก เซนติเมตร จงหาความยาวของด้าน บี ซี และ ซี เอ บี ซี คือด้านนี้ และ ซี เอ คือด้านนี้นะคะ จากข้อนี้เนี่ย มุมที่เขากำหนดมาให้เนี่ย ไม่มีมุมฉากเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไม่ได้กำหนดให้ลากมุมไปด้านไหนด้วยนะคะ ไม่กำหนดให้ลากจากมุม C ไปตั้งฉากหรือลากอะไรมาตั้งฉากกันเลย ดังนั้นเราจึงต้องคิดเองนะคะอ่ะถ้าเกิดจะทำเหมือนข้อที่ผ่านๆมา อย่างข้อที่แล้วนะคะ ก็คือลากจากจุด จุดจุดหนึ่งไปตั้งฉากกับด้านตรงข้าม นะคะ จุดจากจุด C ไปตั้งฉากกับด้านตรงข้ามนะคะ แล้วเขากำหนดหาด้าน บี ซี และ ซี เอ บี ซี เราก็ลองมาดูซิว่า บี ซี ถ้าเกิดสมมติเราหา บี ซี จาก cos สี่สิบ องศา เพราะว่ามันแบ่งครึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เราจึงไม่รู้มุมตรงณจุดนี้นะคะ บี ซี ถ้าเกิดเป็น cos สี่สิบ องศาจึงเป็นชิดส่วนฉากใช่ไหมคะ ก็เป็น ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ยาวเท่าไหร่ ก็ไม่รู้อีกนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ต้องการหาก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้กับไม่รู้ เราก็จึงหาคำตอบด้าน บี ซี ไม่ได้ ดังนั้นการลากแบบนี้เนี่ยจึง อาจจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ลากไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่ามันลากไปแล้วด้านแบ่งครึ่งด้านหรือเปล่า หรือว่าลากไปแล้วมุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่อีก มุมที่แบ่งครึ่งแล้ว แบ่งได้ เท่าไหร่ แบ่งครึ่งจริง แบ่งครึ่งกันหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ทราบค่าอะไรเลยนะคะ ลากไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นเราจึงไม่ทำการไม่ทำแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะลองมาดู แล้วก็หาวิธีการลากด้านอื่นๆต่อเพื่อให้ได้มุมฉากนะคะ อ่ะ เราก็ต้องมาลองหาวิธีอื่น อาจจะโดยการ ลากด้าน A ลงมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองสองรูปซ้อนทับกันนี่คือรูปแรกนะคะอีกรูปหนึ่งคือ รูปนี้ นะคะนี่คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ อ่า เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนี่ยกำหนดให้ด้านนี้เป็น A B C D นะคะกำหนดให้เป็นด้าน D อ่า แล้วเราทราบ มุมตรงนี้หรือเปล่าอ่ามุมตรงนี้เราทราบใช่ไหมเพราะว่าเส้นตรงมุมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบดังนั้น มุมตรงนี้จะต้องเป็นเจ็ดสิบองศา ด้านนี้ คือดูจากสามเหลี่ยมรูปเล็กก็ได้นะคะ ตรงนี้เจ็ดสิบตรงนี้เก้าสิบดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นยี่สิบองศา อ่าเริ่มรู้แล้วอันนี้เขาถาม บี ซี และ ซี เอ บี ซี บี ซี และ ซี เอ ด้านที่น่าจะหาง่ายกว่าคือด้าน ซี เอ นะคะ เพราะอะไรเพราะว่า บี ซี เนี่ย มันจะต้องรู้ด้านนี้ก่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วซึ่งการที่จะรู้ด้านนี้ได้เนี่ย ก็ต้องใช้ค่า จากการหาอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเราลองมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จริงๆถ้าเกิดจะหาด้านไหนก่อนก็ได้ทั้งนั้นแหละนะคะแต่ว่า บี ซี อาจจะต้องใช้การบวกลบด้านซึ่งมันอาจจะทำให้คิดซับซ้อนมากขึ้นกว่าอีกรอบหนึ่งนะคะดังนั้นเรามาเริ่มที่ด้าน ซี เอ ก่อน ซี เอ เราจะหาได้ยังไง ซี เอ ดูจากสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ ด้านนี้ยี่สิบด้านนี้เจ็ดสิบ A D C อ่ะเราต้องการหา ซี เอ เกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากชิดส่วน ชิดมุมยี่สิบองศาส่วนฉากนะคะเพราะว่ามุมยี่สิบองศาเนี่ยเราเรา เราจะสามารถเปิดได้จากค่าตารางตรีโกณมิตินะคะ มุมยี่สิบอ่าก็จึงเป็น cos A อ่า cos A เท่ากับชิดส่วนฉากก็เป็น เอ ดี ส่วน เอ ซี นะคะ cos A คือ cos ยี่สิบองศาหาได้นะคะเดี๋ยวไปเปิดตารางได้ใช่ไหม เอ ดี เอ ดี ยังไม่รู้ เอ ซี คือสิ่งที่ต้องการหาดังนั้นเราจึงต้องหา เอ ดี ก่อนนะคะจึงจะได้ เอ ซี ออกมา เอ ดี หาได้จากอะไรดูที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้ A D B ตรงนี้เป็นหกมุมตรงนี้รวมกันได้เป็นห้าสิบองศา ตรงนี้เป็นเก้าสิบตรงนี้เป็นสี่สิบ อ่ะ เอ ดี เกิดจาก ไซน์ หาได้จากไหนบ้างนะคะ เอ ดี คือด้านตรงข้ามมุมสี่สิบองศาใช่ไหมเราจึงคิดเป็น ไซน์ B เท่ากับ เอ ดี ส่วนหกเพราะว่าเป็นข้ามส่วนฉากนะคะข้ามส่วนฉาก ดังนั้น ไซน์ B คือ ไซน์ สี่สิบองศา นะคะ ไซน์สี่สิบองศาทราบแล้ว เอ ดี คือสิ่งที่ต้องการหา หกก็เป็นค่าเลขคงค่าคงตัวดังนั้นเราจึงได้เป็น A D เท่ากับหก ไซน์สี่สิบองศาซึ่ง ไซน์สี่สิบองศามีค่าเท่าไหร่ เปิดจากตารางตรีโกณมิตินะคะเพราะสี่สิบองศาไม่ใช่มุมที่เราจะมักท่องกันเปิดในหน้าหนังสือกระทรวงหน้าสองร้อยสี่สิบสามก็จะพบกับมุมสี่สิบองศา ไซน์ซึ่ง มุมที่เป็นจำนวนเต็มก็คือศูนย์ลิปดานะคะเราก็ดูที่สี่สิบองศาศูนย์ลิปดาค่าไซน์เป็น ศูนย์จุดหกสี่สองแปด ดังนั้น เอ ดี คือหกคูณ ศูนย์จุดหกสี่สองแปด นะคะได้คำตอบออกมาได้อ่ายังไม่ใช่คำตอบนะคะก็จะได้ค่า เอ ดี ออกมา เป็น หกคูณ ศูนย์จุดหกสี่สองแปด ได้เป็น สามจุดแปดห้าหกแปด นะคะ สามจุดแปดห้าหกแปด แล้วเมื่อทราบ เอ ดี แล้วเนี่ยก็เอามาแทนใน สมการแรกที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่เราต้องการหา เอ ซี นะคะก็จะได้เป็น เอ ซี เท่ากับ เอ ดี หาร cos ยี่สิบ องศา เอ ดี คือ สามจุดแปดห้าหกแปด หาร cos ยี่สิบ องศา cos ยี่สิบ องศา มุม ยี่สิบ องศาก็ไม่ใช่มุมที่เรามักจะท่องกัน ดังนั้นจึงต้องเปิดหาในตารางนะคะ ก็ ยี่สิบ องศา ในหน้า สองร้อยสามสิบเจ็ด ในหนังสือกระทรวงนะคะ ก็จะได้ cos ยี่สิบ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดานะคะ เป็น ศูนย์จุดเก้าสามเก้าเจ็ด นะคะ เมื่อหารออกมา เอา สามจุดแปดห้าหกแปด นะคะ หารกับ ศูนย์จุดเก้าสามเก้าเจ็ด จะได้คำตอบเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ คือคำตอบของ เอ ซี อ่า เมื่อทราบ เอ ซี แล้วใช่ไหม ก็ได้คำ ได้คำตอบหนึ่งนะคะ ต่อไปหาด้าน บี ซี เราก็มาดูในสามเหลี่ยม บี ซี อยู่ณจุดนี้ใช่ไหมคะ การที่จะทราบ บี ซี ได้เนี่ย จะเราควรจะทราบด้าน บี ดี ก่อนนะคะ บี ดี และการที่จะทราบด้าน บี ดี ได้ จะต้องหาจากรูปสามเหลี่ยมใหญ่นะคะ จุดนี้ตรงนี้ บี ดี เกิดจาก ด้าน บี ดี คือด้านชิดมุม สี่สิบ องศาใช่ไหมคะ ดังนั้น บี ดี เกิดจาก cos B อ่าเรานำมาจาก cos B เท่ากับ ชิดส่วนฉากก็เป็น บี ดี ส่วนฉากคือด้านตรงข้ามมุมฉากเราทราบว่าเป็น หก นะคะ cos B คือ cos สี่สิบ องศา cos สี่สิบ องศาเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเปิดตารางนะคะ จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดหกหก นะคะ ศูนย์จุดเจ็ดหกหก เท่ากับ บี ดี ส่วน หก เพราะฉะนั้น บี ดี ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหกหก คูณ หก นะคะ จะได้เป็น สี่จุดห้าเก้าหก เมื่อได้ บี ดี เป็น สี่จุดห้าเก้าหก แล้ว เราก็ต้องหา เราต้องการทราบ บี ซี ใช่ไหมคะ เราจึงต้องหา ซี ดี แล้วเอา บี ดี ไปลบกับ ซี ดี ก็จะได้ด้าน บี ซี ออกมานะคะอ่า ซี ดี เกิดจากอะไร ซี ดี อยู่ในสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ แล้วสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ย อย่างที่พี่บอกไปว่าตอนแรกเนี่ยเราควรจะหาด้าน เอ ซี ก่อน เพราะว่าในสามเหลี่ยมรูปเล็กถ้าเรามาหา ซี ดี โดยไม่ทราบค่าอะไรมาก่อนเลยเนี่ย มันก็จะหาไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่จากการจากข้อครั้งเมื่อกี้ที่เราหามุม เอ ซี ด้าน เอ ซี ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะทราบ จะทำให้เราทราบด้านใดด้านหนึ่งออกมาใช่ไหมคะ เพราะการหา เอ ซี ก็ต้องทราบ เอ ดี แล้วเราก็คิดออกมาได้แล้ว เราจึงนำมาใช้ในขั้นที่สองได้ด้วยเช่นกันนะคะ เราทราบว่า เอ ซี คือ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้น ซี ดี เราจึงหา ซี ดี ได้แล้ว ซี ดี คือด้านตรงข้ามมุม ยี่สิบ องศา ดังนั้นจึงใช้เป็น sin A นะคะ เท่ากับข้ามใช่ไหม คือ ซี ดี ส่วนฉากคือด้าน ซี เอ ที่เราหาไปเมื่อกี้คือ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ sin A คือ sin ยี่สิบ องศา sin ยี่สิบ องศาเป็นเท่าไหร่ก็เปิดตารางนะคะ จะเห็นว่า ยี่สิบ องศาเนี่ยใช้บ่อยนะคะก็ควรถ้าจำได้ก็ดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะ ซี ดี เท่ากับไซน์ยี่สิบ องศาคือ ศูนย์จุดสามสี่สอง คูณกับ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ จะได้เป็น ศูนย์จุดสามสี่สอง คูณ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ ได้เป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่ นะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่ อ่ะ เมื่อทราบ ซี ดี แล้ว นะคะ และทราบ บี ดี แล้ว เราก็จะมาหาด้าน บี ซี ได้นะคะ จาก การเอา บี ดี ลบกับ ซี ดี นะคะ บี ซี เท่ากับ บี ดี ลบ ซี ดี นะคะ ก็จะได้เป็น สี่จุดห้าเก้าหก ลบ ซี ดี คือ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่ ได้คำตอบเป็น สอง ลบกันได้เก้า ลบกันได้หนึ่ง ลบกันได้สาม บี ซี เป็น สามจุดหนึ่งเก้าสอง นะคะ สามจุดหนึ่งเก้าสอง คือคำตอบ อ่ะเขาโจทย์เขาถามแค่ บี ซี และ ซี เอ เพราะฉะนั้นเราก็หาได้แล้วนะคะ สรุปจากโจทย์ข้อนี้เนี่ย ขั้นแรกก็คือให้วาดรูปตามที่โจทย์กำหนดใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูว่า ควรจะลากเส้นอย่างไร ลากเส้นยังไงถึงจะแบบหาคำตอบออกมาได้นะคะ ก็นอกจากลากอย่างนี้แล้วเนี่ยวิธีการลากอีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมก็เป็นแบบลากเส้นตรงลงมานะคะ จากมุม A อย่างนี้นะคะ ลงมาอย่างนี้ เพราะจะทำให้เกิดสามเหลี่ยม มุมฉากสองรูปนะคะ เอามาเทียบกันได้นะคะ ก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กและสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่โดยการใช้ไซน์คอสนะคะ ก็ค่อยๆไล่ หาด้านหาไปทีละด้านนะคะ และควรทำด้านที่หาได้ง่ายกว่าก่อนนะคะ แล้วก็ จึงไป แล้วจึงไปหาด้านที่ซับซ้อนที่หลังนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ เป็น เอ ซี นะ เท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ บี ซี นะคะ ก็เท่ากับ สามจุดหนึ่งเก้าสอง นะคะ